เรื่องของการลดผลข้างเคียงที่เกิดจากการใช้เคมีบำบัดโดยเฉพาะการใช้สารสกัดจากพืชที่กินได้นะคะจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามให้ได้ค่ะเมื่อเราใช้สารเคมีเป็นบำบัดอาการใดๆก็ตามสารเคมีก็ย่อมจะมีผลข้างเคียง ัแล้วการบําบัดสิ่งที่มันเติบโตอย่างรวดเร็วอย่างเช่นเซลล์มะเร็งเนี่ยต้องใช้สารเคมีที่ค่อนข้างแรงไม่ใช้สารเคมีก่อน้ากแรงผลข้างเคียงก็ย่อมจะแรงครับทีนี้คนที่ใช้เคมีบําบัดเขาก็จะมุ่งไปสู่การจัดการกับเซลล์ที่มันเจริญเร็วเพราะเซลล์มะเร็งเป็นเซลล์ที่เจริญเติบโตเร็วนะครับะฉะนั้นนอกจากว่าเราจัดการกับเซลล์มะเร็งซึ่งเป็นเซลล์เจริญเร็วแล้วเซลล์อื่นในร่างกายอย่างเช่นเซลล์ผิวหนัง เซล์ในเม็ดเลือดเซล์เส้นผมเซล์เหล่านี้เป็นเซล์ที่เจริญเร็วก็จะโดนกระทบแน่นอนค,คนที่ทําเคมีบำบัดเนี่ยก็จะทำต่อเนื่องหลายหลายครั้งทาแต่ละครั้งปุ๊บเซลล์เหล่านี้จะทำลายผมก็ร่วงผิวหนังก็แย่นะครับเล็ดเลือดก็ตกเม็ดเลือดขาวก็ตกพอเม็ดเลือดขาวตกลงไปภูมิคุ้มกันของเราก็ไม่มีะนะครับพเมื่อภูมิคุ้มกันของเราไม่มีก็ติดเชื้อง่าย เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เวลาที่เราใช้เคมีบำบัดตแต่มันไม่ได้มุ่งเท่าแท้จริงมันก็ยังมีผลข้างเคียงเหล่านั้นนะ,ค,ะ,นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องคํานึงถึงเวลาที่จะเข้าไปทําเคมีบำบัดก็ต้องพร้อมที่ะรับสิ่งเหล่านี้นะครับถามว่าเมื่อเราทราบอย่างนี้เราไม่มีวิธีการที่จะป้องกันได้อย่างไรพบว่า ผู้ที่ใช้นวัตกรรมของเรานะครับเมื่อเขามีปัญหาผลข้างเคียงเป็นมุมบัตทุกรายแก้ไขปัญหาหมดเลยเม็ดเลือดขาวซึ่งตกไปจะกลับมาเล็ดเลือดซึ่งลดไปก็เพิ่มขึ้นมาเม็ดแดงก็เพิ่มขึ้นมากลับเข้ามาสู่สภาพปกติเพราะผลข้างเคียงซึ่งเกิดขึ้นมันก็ลดน้อยลงค่ะผมซึ่งเคยจะร่วงี่ต้องร่วงก็จะร่วงน้อยลงถึงแม่ร่วงไปปุ๊บ แรงกระตุ้นของผมการบวบัดของเราก็จะทําให้ผมกลับมาใหม่มผิวหนังก็จะไม่เหี่ยว,วย่นไม่มีความแห้งะนะครับด้วยสาเหตุที่เราสามารถลดปัญหาเหล่านี้ก็ทําให้เราไปศึกษาแล้วก็พบว่าที่เป็นเช่นนั้นกระบอกภูมิคุ้มกันบําบัดของเราเนี่ยไปกระตุ้นการทํางานของโบนแมโรของไขกระดูกนะไขกระดูกคือส่วนที่สร้างไม่ไดแดงมไม่ไดขาวในเกล็ดเลือด เ <c oughs> มื่อเราไปกระตุ้นการทำงานของไขกระดูกร <c oughs> ่างกายของเราก็มีสภาพของเม็ดเลือดซ <c oughs> ึ่งกลับมาสู่ปกติ <c oughs> อีกครั้งหนึ่งผลข้างเคียงก็จะลดลงไป <c oughs> นะครับ <c oughs> โอกาสที่เราจะติดเชื้อแต่ไม่ไดขาวลดน้อยลงไปมากก็ไม่มีโอกาสที่เราจะเกิดโ,โรคโรภิตจางนะก็หายไป <c oughs> โอกาสที่จะมีเลือดไหลาตามตะวันต่างๆเนี่ยมันก็ไม่มีเพราะเก็ดเลือดแล้วกระตุ้นขึ้นมา คนที่มีปัญหาเคมบัตรเนี่ยภายใน1สัปดาห์เนี่ยเราก็จะพบว่าอาการเหล่านั้นหายไปแล้วก็สามารถทําเคมีบัตรต่อไปโดยปลอดภัยนะครับแล้วถ้าหากว่าเขาสามารถทําเคมีบัตรต่อไปเรื่อยๆจนตั่งพบคอสแล้วก็โดยที่ไม่มีผลข้างเคียงใ,ใดๆคนเหล่านี้จะรักษา,มารม่ไายนะครับสนใจโทร1154